แวะอะไร มีที่ไหนให้แวะครับนะ จ๊อด
ขายอะไรอะคะ
มีที่ไหนเที่ยวอีกวะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
โคตรเยอะเลย
ทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
ทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
วันนี้เรามาหัวหินหัวหินเป็นถิ่นมีหอย
อิ่มเลยฮะ เปื่อยด้วยฮะ
บอกว่าไม่เอากลับ
เอาไป
ไม่เอา
ซื้อมาตัวกี่บาท
50
เอาไปเก็บไว้บริจาคให้เด็กก็ได้
เด็กไซส์นี้ไม่มี
เอาเมื่อแกได้แต่ใส่นี้ไม่ต้องมีไม่มีนี่หว่านี่เก็บที่เดิม
เที่ยวทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
อ้าวนี่วิดีโอเหรอ
ใช่
สวัสดีครับ ผมชื่อปันปันนะฮะ ก็เราก็จะมาพักที่บ้านหลังนี้
เรากำลังจะกลับแล้ว
เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ ก็ รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพักที่ไฮ
เฮ้ย เอก ไอชาติเหงื่อออก
<laughs>
เดี๋ยว
อุ้ยเป็นแม่กินปลาเค็ม
เช็ดเหงื่อหน่อย
ปิดกระบะแล้วนะ
ทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
อากูเสื่อหมดเลย
เหนื่อยครับเหนื่อยตึงต้องมาดูแลมันเนี่ย นี่ก็
ไหนน้องเตยเป็นไงบ้างทริปนี้
สนุกค่ะ
อืม
จอยไปคันไหนอ่ะ
ต่อ
เอาแต่เรื่องนี้เนี่ย
ทริปนี้เป็นไงบ้าง
อะไรครับ อ๋อทริปนี้เหรอ สนุกดีครับผม ได้ไพ่ด้วยแหละเมื่อคืน
อาบน้ำยัง
เดี๋ยวไปอาบดีป่ะ มันถ่ายคลิปอยู่
ไปกลับ
กลับเพิ่มไป บ๊ายบาย
วู้
ไม่กระเป๋าเราเยอะ